ฉันไม่เคยเล่นกับความรู้สึกใคร เรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตฉันมันเกิดขึ้นจริงและฉันเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองมากๆแล้วคือ คนเราถ้าโกหกอะไม่เจริญหรอก ต่อให้รวยก็รวยแป๊บเดียว ต่อให้ทำอะไรก็ทำได้แป๊บเดียว
อันนี้แม่เกดก็ไม่โอเคที่คุณบอยมาโพสต์เพราะว่าถือว่า แม่ก็รักลูกนะอยากปกป้องในสิ่งที่แม่ทำได้ นะมันไม่มีระบบอะไรทั้งนั้นมันเป็นเรื่องของครอบครัวที่ แม่ปรึกษาพี่เจนแล้วไม่ลงตัวกันแล้วพี่เจนก็ยังไม่ได้ ช่วยเหลือกันก็เลยกลายเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้เกิดขึ้น
เกิดเป็นดราม่าขึ้นมาอีกแล้วนะคะหลังจากที่ทางด้านของนักข่าวบันเทิงชื่อดังอย่างพี่บอย เอนเตอร์เทนหรือบอยทิติพรได้ออกมาเล่าข่าวของสาวเจนนี่รัชนกพร้อมกับเตือนว่าไม่อยากให้เจนนี่แล้วก็แม่เกดเอาเรื่องดราม่ามาเล่นกับความรู้สึกของแฟนคลับซึ่งทางเจนนี่เองค่ะก็ได้แชร์โพสต์ประโยคคำพูดของพี่บอยพร้อมกับเผยว่าตัวเองก็รู้สึกเสียใจที่อีกฝ่ายไม่ทักมาถามก่อนที่จะสื่ออะไรออกไปจนกลายเป็นประเด็นที่ถูกชาวเน็ตวิจารณ์กันสนั่นค่ะหลังจากนั้นสาวเจนนี่ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ผ่านทางไลฟ์นะคะโดยเจ้าตัวบอกเลยว่าไม่เคยเล่นกับความรู้สึกของใครแล้วก็เอามาขายของส่วนตัวขายของมาประมาณสามปีแล้วและขายดีมาตลอดขายได้หลักล้านถ้าใครได้ติดตามมาก็จะเห็นว่าวันหนึ่งไลฟ์แปดชั่วโมงสิบชั่วโมงเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ไลฟ์มาตลอดแต่วันนี้ก็คือแค่เราได้รับโอกาสนั้นเพราะว่าคนสนใจเรามากขึ้นและหลังจากที่เจนนี่นะคะออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วทางฝั่งของแม่เกดก็มีความเคลื่อนไหวโดยก็ออกมาปกป้องลูกสาวแล้วก็ตัวเองชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ค่ะโดยแม่ก็บอกว่าไม่โอเคนะคะที่พี่บอยออกมาพูดแบบนั้นแม่เกดเองก็เป็นกำลังใจให้เจนนี่ด้วยเดี๋ยวยังไงนะคะเราไปฟังทางฝั่งของเจนนี่แล้วก็แม่เกดค่ะพูดถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ฉันไม่เคยเล่นกับความรู้สึกใคร เรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตฉันมันเกิดขึ้นจริงและฉันเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองมากๆแล้วคือ คนเราถ้าโกหกอะไม่เจริญหรอก ต่อให้รวยก็รวยแป๊บเดียว ต่อให้ทำอะไรก็ทำได้แป๊บเดียว เหมือนที่บอกว่าเหมือนพวกการเตือนการอะไรอย่างเงี้ย ถ้าผู้ใหญ่ที่สนิทกับเจนนี่เขามีการติดต่อฉันได้อยู่แล้ว เขาก็มาเตือนฉันก็รับฟังอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปพูดออกสื่อเพื่อที่จะดูให้เราเป็นเหมือนแย่อะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้ทุกคนแบบว่าเข้าใจนิดนึงเหมือนตอนนี้เหมือนเหมือนโดนด่า อยู่ๆก็เหมือนโดนเอาไปแขวน เหมือนเป็นประมาณว่าฉันอะ ไปเล่นกับความรู้สึกคนดูอะ นึกออกปะ
อันนี้แม่เกดก็ไม่โอเคที่คุณบอยมาโพสต์เพราะว่าถือว่า แม่ก็รักลูกนะอยากปกป้องในสิ่งที่แม่ทำได้ นะมันไม่มีระบบอะไรทั้งนั้นมันเป็นเรื่องของครอบครัวที่ แม่ปรึกษาพี่เจนแล้วไม่ลงตัวกันแล้วพี่เจนก็ยังไม่ได้ ช่วยเหลือกันก็เลยกลายเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้เกิดขึ้นใช่ไหมพูดถูกไหมอันนี้พูดจากใจนะคะอาจจะพูดไม่เก่ง อันนี้ไม่เกตพูดไม่เก่งนะแต่ว่าจริงๆแล้ว อ่ามันเป็นเหมือนที่ลิลลี่โพสต์เห็นไหมนี่ลิลลี่ก็โพสต์แล้วพี่เจนก็มาแชร์โพสต์อีกอันนี้ ก็พี่เจนก็แชร์โพสต์อีกก็เลย มันไม่ใช่เรื่องของระบบอะไรทั้งนั้นนะคะมันเป็น มันเป็นเรื่องของ ชีวิตจริง แต่ มันเป็นเรื่องของชีวิตจริงมันไม่ใช่เรื่องระบบอะไรทั้งนั้นน่ะรู้สึกก็สงสาร ลี่เหมือนกันสงสารพี่เจนเหมือนกัน คือเหมือน เราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดเพื่ออะไรเนาะ